อยากรู้ว่าเขาพูดอะไรกับบุ๊ค
หลังซ้อมเขาก็เรียกมาคุยแล้ว
อืม
ก็ถามแบบว่าตำแหน่งที่ผมเล่นถนัดที่สุดเลยครับแบบว่าเล่นตำแหน่งไหนอะไรครับ
อ่า
ครับผม
แค่นี้เหรอคุยนานนะ คุยตั้งนาน
เอาจริงๆครับพี่ผมก็
ตอนที่สามนะครับสำหรับการเดินทางสู่ปีศาจแดงแห่งเอเชียแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแชมป์เอเชียสโมสรล่าสุดอย่างอุราวะเรดไดมอนด์นะครับบิ๊กทีมของศึกเจลีกนะฮะซึ่งสามขุนพลกิเลนผยองได้มีโอกาสเดินทางไปทำการฝึกซ้อมกับพวกเขาถึงสองสัปดาห์ด้วยกันเต็มๆนะครับก่อนอื่นแอดอยากจะอธิบายให้กับแฟนคลับหลายๆคนนะฮะที่ตามติดคอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราในส่วนของการเดินทางไปของสามขุนพลกิเลนผยองเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสโมสรเมืองทองกับอุราวะเรดไดมอนด์ซึ่งใช้ระยะเวลาในการดีลกันเพื่อที่จะพาสามขุนพลกิเลนผยองไปฝึกซ้อมเนี่ยร่วมปีนะฮะเพราะอย่างที่แอดบอกไปว่าตั้งแต่เราเป็น partner กับอุราวะเรดไดมอนด์เนี่ยทางแอดเองก็ได้มีการรวบรวมคลิปของนักเตะกิเลนผยองที่ทางอุราวะเองสนใจนะครับตัดต่อแล้วก็ส่งให้กับทางอุราวะเรดไดมอนด์เนี่ยสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เป็นพันธมิตรเป็น partner ร่วมกันนะครับไม่ว่าบุ๊กจะทำประตูเพิ่มขึ้นเตอร์มี skill ในการจ่ายเพิ่มมากขึ้นหรือเท่เจริญศักดิ์มีโอกาสในการสร้างสรรค์เกมรุกเพิ่มมากขึ้นแอดก็จะเป็นคนตัดต่อรวบรวมเพิ่มเติมส่งให้กับทางอุราวะเรดไดมอนด์ดูคลิปต่างๆเนี่ยตลอดมานะครับมันจึงเป็นที่มาที่ทางอุราวะเองเดินทางมาชมนักเตะกิเลนผยองลงสนามไทยลีกรวมไปถึงการไปดูการฝึกซ้อมของสโมสรเมืองทองด้วยและก็จึงเป็นที่มาของการชวนสามคนนะครับไปฝึกซ้อมที่สโมสรอุราวะเรดไดมอนด์กับทีมชุดใหญ่นะฮะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการตลาดเป็นช่องทางธุรกิจก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับแต่ส่วนหนึ่งของคนที่ทำงานเบื้องหลังแอดอยากจะขออธิบายอย่างนี้นะฮะว่าตั้งแต่ยุคชนาธิปสงกระสินเดินทางไปคอนซาโดเรซัปโปโรแอดก็ทำแบบนี้เช่นกันล่ะครับก็คือตัดต่อคลิปชนาธิปรวบรวมหนึ่งปีสองปีสามปีส่งไปให้กับทางซัปโปโรดูนะฮะจนเป็นที่มาของที่เจชนาธิปย้ายไปค้าแข้งที่คอนซาโดเรซัปโปโรและก็อีกทั้งสองรายที่ทางเมืองทองส่งไปทั้งธีรศิลป์แดงดาและธีราทรบุญมาทันแอดก็ทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆด้วยเช่นกันล่ะครับให้กับทางญี่ปุ่นให้ดูผลงานของนักเตะสโมสรเมืองทองอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่แบบดีดนิ้วแล้วพวกเขาจะสามารถไปทำการฝึกซ้อมหรือเซ็นสัญญาได้เลยนะครับหรือว่าเขาต้องการจะทำการตลาดกับประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะมีตรงปัจจัยตรงนั้นแต่ถ้าคุณภาพของนักเตะที่จะเดินทางไปค้าแข้งที่เจลีกยังไม่ถึงญี่ปุ่นเขาเขาไม่เอาละครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ถึงบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นผลงานของน้องๆที่ลงสนามทั้งในนามสโมสรและในนามทีมชาตินะครับจากที่แอดไปสัมผัสมาหลายสโมสรในเจลีกในการเดินทางไปส่งนักเตะขุนพลกิเลนผยองเนี่ยอธิบายคร่าวๆสั้นๆก็ได้ครับว่าเป้าหมายที่พวกเขาสนใจคือหนึ่งนักเตะพรสวรรค์อายุยังน้อยที่สามารถพัฒนาได้แล้วก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนนี่จะเป็นหนึ่งเป้าหมายโฟกัสที่สำคัญของสโมสรในเจลีก สองนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วคุณจะต้องเป็นนักเตะตัวจริงทีมชาติไทยที่มีผลงานสม่ำเสมอ และก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมในเจลีกได้หรือคุณเก่งกว่านักเตะท้องถิ่นเขานั่นแหละครับจึงจะเป็นที่มาของการย้ายมาค้าแข้งอย่างเวทีเจลีกนั่นเองล่ะครับยิ่งประจวบเหมาะกับการที่นักเตะสโมสรกิเลนผยองหลายต่อหลายคนมีผลงานให้พวกเขาเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วอาทิเช่นยกตัวอย่างใกล้ๆง่ายๆอย่างเอกนิษฐ์ปัญญานะครับพวกเขาเห็นเอกนิษฐ์ตั้งแต่เล่นให้กับเชียงรายใน เอ ซี แอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับต่อเนื่องด้วยการที่โค้ชญี่ปุ่นคุมทีมชาติไทยอย่างนิชิโนะนะฮะแล้วเอกนิษฐ์ก็ทำผลงานได้ดีในยุคของคุณนิชิโนะครับต่อเนื่องมาถึงสโมสรเมืองทองที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาไต่ระดับความฟิตแล้วก็เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันจะเป็นข้อมูล message ที่รวบรวมเอาไว้ของทีมในสโมสรเจลีกที่จะพิจารณาว่าจะมีการชวนไปฝึกซ้อมชวนไปดูฝีเท้าอะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้แอดก็คืออธิบายให้กับ content creator หลายต่อหลายคนที่อาจจะเข้าใจว่าการเดินทางไปของสามคนครั้งนี้คือสโมสรเมืองทองไปยัดเยียดหรือเขาต้องการทำ Marketing Content ของอุระวะเรดไดมอนด์กับเมืองไทยบางทีคนทำงานจริงๆ Back Office ด้านหลังฟังเวลาที่ Content Creator พูดแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็ต้องขอแย้งสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าถึงเนื้อหาของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ของสามขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับต้องบอกว่าการเดินทางไปฝึกซ้อมครั้งนี้ได้รับการเปิดใจจากเพื่อนร่วมทีมเยอะพอสมควรส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านักเตะจากเมืองไทยเนี่ยไปทำผลงานได้ดีอย่างพี่เจชนาธิปสงกระสินแล้วก็พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับเป็นการทำให้นักเตะญี่ปุ่นเองก็ยอมรับนักเตะจากไทยพอสมควรละครับอย่างเช่นวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของอิวานามินะฮะกองหลังคนสำคัญของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นะฮะที่จะพูดถึงสามขุนพลกิเลนผยองในการเดินทางไปฝึกซ้อมกับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ครับ
The Urawa Reds.
なまず Muangthong United と、えー、浦和レッズの、まあ、こういう提携、relationship どう思いますか？
そうですね。まあ、タイのリーグも、えー、エーシーエルで対戦して、まあ、すごいこうレベルが高くなってきてるなっていうのは肌でも感じますし。
Thailand League is also has a good level now uh, because we played at the A C L and he could feel it on the pitch also. Yeah.
เขาก็พูดถึงฟุตบอลไทยในภาพรวมนะครับบอกว่าตอนนี้ฟุตบอลไทยก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับเกมที่เขาเล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League ที่ผ่านมานะครับฤดูกาลที่แล้วเขาก็รู้สึกได้เลยว่าฟุตบอลไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับและความร่วมมือระหว่างสองสโมสรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับทั้งสองสโมสรนะครับไม่ใช่ว่าทางเมืองทองยูไนเต็ดที่จะได้ประโยชน์ฝั่งเดียวนะครับเอ่อ What do you think about the, the three players
さん に ん
uh, who arrive in uh, and training with you?
こちら で練習参加した選手の印象はどうですか？
そうですね。まあ、技術、タイの選手っていうのは技術が高くて、まあ、こう、すばしっこいというか、より日本人に近いものを感じるし、まあ、僕はすごいチャナティップと仲良くしてるんで、まあ、チャナティップのイメージがやっぱタイの選手はすごい強いんで、まあ、そういう俊敏性だったりっていうのはすごい能力が高いなっていうふうには感じます。
Feel like uh, the Thailand players has a technique and the agility, this quickness, and he also know Chanatip a lot, and so he felt the same impression that uh, they had also a good agility, quickness.
ก็ชมนักฟุตบอลไทยทั้งสามคนนะครับที่มามาร่วมซ้อมนะครับก็จริงๆตัวเขาเองเขาก็รู้จักกับชนาธิปมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเขามองเห็นเลยว่านักฟุตบอลของไทยเนี่ยเทคนิคดีมีความเคลื่อนไหวมีความการเคลื่อนที่ที่เร็วนะครับเล่นไทย basic ก็ดีเขาก็ชมว่าเอ่อไม่ได้แปลกใจเลยครับที่นักฟุตบอลมาปรับตัวได้และเล่นได้กับทีมได้อย่างแบบแบบแทบไม่มีปัญหานะครับเอ่อ Can you tell us why you call uh, Ter as a Bobby Firmino?
ね。
なんでフィルミーニョとターを呼んでるか教えてもらえますか？
あ、フィルミーニョと呼んでるか。いや、本当顔が似てて、初日から、初日の挨拶の時から、まあ、ビビッときたので、まあ、あだ名で呼んであげた方が、まあ、親近感もあっていいかなっていうふうに。
From the first day, he felt uh, electric, like uh, he looks really like Firmino, and it's better to call him with the nickname to be more friendly. Yeah.
เขาทันทีที่เห็นเห็นเห็นทรงของเอ่อของเตอร์นะครับเขาบอกว่ารู้สึกว่ามีพลังคล้ายๆเฟอร์มิโน่เลยนะครับแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าการที่เรียกตั้งชื่อให้กับผู้เล่นผู้เล่นไทยนะครับมันจะทำให้รู้สึกมีความใกล้ชิดกันมากกว่าเป็น friendly แล้วก็สนิทกันมากกว่านะครับ
และ key man คนสำคัญนะครับที่ทำให้การเดินทางไปฝึกซ้อมครั้งนี้อาจจะรวมไปถึงการที่มีนักเตะกิเลนผยองย้ายไปเล่นให้กับอุราวะเรดไดมอนด์ในอนาคตก็เขาคนนี้แหละครับเป็นฟันเฟืองสำคัญคุณนิชิโนะนะฮะเป็นอดีตนักเตะของอุราวะเรดไดมอนด์นี่แหละครับแต่ปัจจุบันนี้รับหน้าที่เป็นประธานฝ่ายเทคนิคให้กับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์คุณนิชิโนะเองก็จะพูดถึงการเข้ามาของสามขุนพลกิเลนผยองในการมาฝึกซ้อมกับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์ครับ
Hi Nishino-san.
はい。
Uh, thank you so much for giving us the opportunity.
Mm-hmm.
Uh, please uh, tell us uh, the idea that the two two team, the cooperation and bring the player from Thailand
Mm-hmm. Mm-hmm.
to train with the Urawa Reds.
Mm-hmm. Yeah, I have two points to say about the partnership. And one is the, uh, exchanging players' experience, and uh, sometimes uh, uh, maybe in the future, coaching staff or other club staff. Uh, we visited uh, the Muangthong last, last year, and uh, this time uh, three players visited our club, and that kind of human relationship we can build up, and it is very good to uh, talk and uh, about the football uh, face to face, and uh, I think it could be a good. We have we can have good future uh, about the partnership between uh, Muangthong United and Urawa Reds.
อันนี้จริงๆสถานการณ์ตอนนี้นะครับความอ่าความร่วมมือกันเนี่ยเป็นความร่วมมือ stage ที่สองแล้วนะครับ stage แรกเนี่ยเราเริ่มกันมาตั้งแต่ตอนออกสตาร์ทแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเราจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรแล้วก็มาถึงตอนนี้เนี่ยเป็น stage ที่สองที่เราจะเริ่มมีเอ่อความร่วมมือที่มันเอ่อลึกซึ้งกันขึ้นต่อไปนะครับก็จะมีการต่อไปในอนาคตก็อาจจะมีการถึงขั้นไปเปลี่ยนมีการแลกเปลี่ยนโค้ชกันด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าความสัมพันธ์แบบนี้นะครับจะช่วยให้ฟุตบอลเนี่ยพัฒนาไปทั้งสองทางนะครับเอ่อ
And, uh, I want to say second point.
Yes, yes, second point, yes.
<laughs> Second point is that uh, uh, players uh, play, uh, uh, Muangthong players uh, came to our ground to train with our top team players. Then they could feel the quality and level of J League. And uh, also, uh, our coaching staff and our management staff and the players, all of us uh, can feel the quality of the, the play, players in Thailand. Uh, then uh, it could be that maybe in, in the future uh, we can sign uh, some of them, uh, or maybe our players can go to Thailand to sign with Muangthong United to play. And that kind of future we can see. Then this time, uh, training participation uh, could be the big uh, stepping uh, one step forward uh, for both of our clubs.
อือฮึ
Yeah.
การร่วมฝึกซ้อมนะครับนิชิโนะซังก็พูดถึง point ที่สองนะครับว่าการร่วมฝึกซ้อมการนำนักนักฟุตบอลไทยมาซ้อมอยู่ที่อุราวะเรดส์นะครับนอกจากที่นักฟุตบอลจากเมืองไทยเนี่ยจะได้สัมผัสถึงฟุตบอลและในระดับเลเวลเจลีกนะครับการมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยทำให้นักฟุตบอลเนี่ยน่าจะได้เรียนรู้เรื่อง speed เรื่องการปรับตัวการมาอยู่ที่เจลีกนะครับแล้วในทางกลับกันนะครับทางสโมสรทางอุราวะเรดส์เนี่ยทั้งสตาฟทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็ทางนักเตะนะครับก็จะได้เรียนรู้ฟุตบอลของไทยไปด้วยกันเพราะฉะนั้นก็มองแล้วในอนาคตเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เราจะมีการทรายกันไม่เฉพาะในในในทางที่เป็นทางเจลีกเอ่อไทยนักเตะไทยจะไปไปมาเล่นที่เจลีกนะครับแต่รวมถึงบางครั้งอาจจะมีความร่วมมือระหว่างสองสโมสรที่จะดึงผู้เล่นจากของอุราวะเรดส์เนี่ยไปเล่นให้กับเมืองทองด้วยนะครับ Please uh, how how does the uh, how do the the player the three player who come here impress you?
Uh, they can play the friendly matches uh, the day before yesterday.
Yes.
Uh, it was only twenty-five minutes, but uh, uh, they showed us the quality of basic skills,
Uh-huh.
and also they can, uh, I think they can adapt to the J League uh, matches
Mm-hmm.
uh, soon. But uh, maybe it, it, it takes time, but uh,
Mm-hmm.
uh, I think the, we can see the qualities,
Mm-hmm.
high quality of those players.
โอเค
Yeah.
ก็จริงๆพูดถึงนักเตะของเราทั้งสามคนนะครับก็พูดถึงว่าเมื่อวานนี้มีการเอ่อได้ลงไปเล่นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับไป ยี่สิบห้า นาที เวลาอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าทางสตาฟโค้ชแล้วก็ทางสตาฟของทีมเนี่ยได้มองเห็นว่านักฟุตบอลของเราเนี่ยมีเทคนิคที่ดีนะครับมีความเข้าใจเกมและคิดว่าการปรับตัวแน่นอนครับมันอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวในการเล่นกับทีมในระดับเลเวล J League นะครับกว่าจะขึ้นมาในเลเวลนั้นได้แต่ก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เราจะมีความร่วมมือกันมากแบบแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับในฤดูกาลหน้าก็อยากจะมีอีกครับ
หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของสามขุนพลกิเลนผยองของเรากันนะครับว่าการเดินทางมาฝึกซ้อมกับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์เนี่ยพวกเขาได้อะไรกลับไปบ้างนะฮะ
สิบวันแล้วนะมาอยู่ที่นี่
ครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
<laughs> ใกล้ได้กลับแล้ว
ใกล้กลับแล้วสนุกดีครับก็เรียนรู้ครับแต่แบบ
สนุก อืม
ก็ช่วงนี้เขาแข่งเยอะมันก็คงไม่ได้แบบซ้อมเต็มที่อะไรมากเพราะว่าเขาก็ต้องแบบแยก part ของทีมเขาด้วยที่เขาจะเน้นในการแข่งขันแล้วก็ส่วนพวกเราสามคนก็แยกออกมาซ้อมให้เขาก็มีโปรแกรมแยกให้
เออ โปรแกรมแยกให้แล้วมาส่วนตัวเตอร์พอได้มาซึมซับกับฟุตบอลเจลีก สิบวันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียนรู้หลายอย่างครับด้วย speed บอลด้วยแล้วก็ที่เนี่ยเราสิ่งที่แบบผมเห็นชัดๆเลยคือแบบเขาวิ่งไม่หยุดเลย
อืม เออ วิ่งไม่หยุดบ้าวิ่ง
คือ ปกติคือแบบต่อให้เขามีบอลหรือไม่มีบอลเนี่ยเขาก็จะ pressing ถ้าเวลาเขามีบอลก็คือทีมตรงข้ามเนี่ยก็จะ press ตลอด press ตลอดก็วิ่งกันอยู่ตลอดจะแบบไม่ได้หยุด
อ่าอ่า อ่า
ก็คือบางเกมอาจจะแบบไม่ได้เล่นเร็วมากคือแบบ
อ่า
ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เร็วมากอะไรเงี้ยแต่คือแบบเขา pressing กันตลอด press กันตลอดคือแบบไม่ได้ปล่อยให้ space พื้นที่ไม่ให้ space พื้นที่ของอีกฝั่งได้แบบมีเลยอะไรเงี้ย
ตำแหน่งกองกลางอะที่เตอร์ได้มาดวลเนี่ยเป็นไงบ้างกลางที่ดวล
ครับก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ผมก็มีเห็นเห็นหลายๆคนก็เรียนรู้จากเขาครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าไม่ไม่ผมมองว่าไม่ได้ต่างกันมากแต่อยู่ที่ว่า
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรพี่เหมือนความขยันเวลาเขาวิ่งเยอะเพราะว่ากองกลางเขาวิ่งเยอะตลอดเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างบอลบอลของอุระวะเขาก็แบบก็คือบิวอัพเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทุกจังหวะ
อ่าอ่า ใช่ไหม อ่า อ่า
เหมือนตอนที่เล่นเมืองทองอะไรครับอันนี้เขาอาจจะมีบอลยาวบ้างแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของปีกด้านข้างเขาอะไรครับกองหน้าอะไรครับมันก็เลยแบบอาจจะอาจจะแตกต่างกับเมืองทองนิดนึงไม่
อ่า อืม อืม
แต่อาจจะมีเรื่องบิวอัพนิดหน่อยครับที่แบบเวลาเราโดน press หรืออะไรเงี้ยกองกลางก็จะลงมาช่วยแกะช่วยอะไรครับ
ช่วงหลังได้กระทบไหล่สตาร์เยอะนะ
ครับเยอะ
เป็นไงซากาอิแล้วก็มีพวกที่เป็นแชมป์เอเชียคาชิบาโตะพวกนี้
แล้วก็ โหสุดยอดแล้วก็มีลุงครับคุโรกิ
โคโรกิเออเป็นไงบ้างโคโรกิ
เขาโหชิลชิลมาก
แต่ก็เก่ง
เก่งเก่งก็คือแบบบอลจังหวะ
เออ
คือเขาอาจจะไม่ใช่กองหน้าที่แบบวิ่งแบบสุดๆเลยแต่พอลงมาลงมาเชื่อมบอลเรื่องอะไรเนี่ยสุดยอดครับแล้วก็ปีกด้วยปีกด้วยที่นี่เขาเร็วอยู่แล้วปีก
อืม
แล้วก็แข็งแรงครับก็คงเราต้องเรียนรู้จังหวะไปเรื่อยๆ
โอเค อืม
ก็เป็นเป็นเกมที่ดีครับ แล้วก็อุระวะก็เอ่อตั้งแต่เราได้เข้าไปสัมผัสก็คือสนามไอไซตามะเป็นสนามที่เป็น stadium ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็ได้ว่าได้แล้วก็บรรยากาศโดยรอบแบบดีมากครับแฟนบอลเขาให้ความสำคัญดีมากแล้วมาเร็วแล้วก็มามีมีทัวร์เอ่อสนามด้วยพาชมห้องแต่งตัวนักบอลอะไรเงี้ยผมว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ดีมากครับผม
อืม อ่าอ่า อืม แฟนบอลอุระวะเป็นไงบ้างพอเขาเขาเข้ามาถ่ายรูปเราบ่อยกันหลายคนเลยนะ
ก็เขาก็คงคิดว่าเราเหมือนแบบเออเป็นนักเตะเอ่อของทีมชาติไทยด้วยแล้วก็รุ่นพี่ๆที่ทำผลงานไว้ดีทั้ง
อืม
พี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยก็คือน้องๆมาก็ต่อยอดได้เขาก็แบบเออรู้จักว่าเฮ้ยคนไทยมานะมาร่วมซ้อมอุระวะเขาก็ติดตามหลายๆคนอย่างไปกินสตาร์บัคก็คนที่สตาร์บัคก็รู้จัก
อืม อืม ล่ะเออ
ใช่ก็แบบว่าเชียร์เราแบบว่าเฮ้ยแบบว่าถ้ามีโอกาสเราแบบเข้ามาเล่นนะเขาพร้อม support เราอะไรเงี้ย
อืม
เราก็พยายามจะทำทำตัว friendly ครับเราเราก็คนไทยน่ารักน่ารักอยู่แล้วใช่ครับเข้าคนง่ายแล้วก็ยิ่งคนญี่ปุ่นเข้าหาเราด้วยเงี้ยเราก็ตอบแทนแบบกลับไปง่ายด้วยเลยครับผม
อ่า ยิ้มง่าย อืม แล้วเป็นไงแฟนฝึกซ้อมช่วงหลังได้ซ้อมกับบรรดาตัวหลังหมดเลยนะ
โหดีครับก็โค้ชก็เป็นกันเองมากๆแล้วก็พยายามใส่รายละเอียดให้เราทั้งๆที่เราไม่รู้ว่ามีจะมีโอกาสอีกหรือเปล่าแบบเนี้ยเพราะว่า
อ่า
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราแต่ว่าแท็กติกที่หรือว่าการซ้อมอะไรเงี้ยที่โค้ชให้เราเราก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ความกระตือรือร้นความ challenge พวกเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
ดูแล้วเราก็แบบเอ่อตามนักเตะญี่ปุ่นเพราะนักเตะญี่ปุ่นเขาก็ทำอะไรให้เราแบบเห็นหลายๆอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบชินละเริ่มชินละอาทิตย์กว่าแล้วเกือบสองอาทิตย์แล้วเราก็แบบเริ่ม
อืม
enjoy มากขึ้นเรื่อยๆเริ่มกล้าเล่นกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าลงทีมมากขึ้นครับผม
โดยรวมมาครั้งนี้ก็เห็นเองเข้าบอลนี่
โอ้โหดีดีใช่ครับวันนี้ก็เป็นเกมที่หนักครับเอ่อมีขึ้นเกมของของทีมที่จะเตรียมไปเล่นพรุ่งนี้แล้วก็เราได้เล่นเป็นเกมรับเงี้ยเราก็แบบโค้ชก็บอกให้ใส่เต็มเลยแบบว่าการเข้าบอลการแย่งบอลอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญของนักเตะที่นี่อยู่แล้วเราต้องกล้าแสดงออกแล้วแบบกล้า
ปึกๆเลยนะช่วงนี้
challenge กับนักเตะญี่ปุ่นให้ได้ครับ
วันนี้ใกล้จะวันสุดท้ายที่มาฝึกซ้อมแล้วนะ
ครับผมก็ครับก็พรุ่งนี้เป็นก็เป็นมื้อสุดท้ายครับที่ที่เราจะได้ซ้อมที่นี่ครับ
วันนี้เป็นไงซ้อมหนักไหม
ก็ก็ถือว่าหนักนะครับเพราะว่ามีเล่นก่อนซ้อมลงสนามก็มีเล่นฟิตเนสก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยลงสนามเล่นพวก
อืม
small size อะไรครับ
อยู่นี่ซ้อมหนักทุกวันเลยปะมีเมียไหนเบาไหม
ผม มันมันมันไม่ใช่หนักทุกวันนะพี่มันแบบว่าวันหนึ่งหนักอีกอีกวันมาก็เบาอะไรเงี้ยพี่ครับ
อ่า อ๋อ สลับไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอมาอยู่นี่รู้สึกอยากมาอยู่ยาวไหมแบบมาดูเจลีกแล้วก็มาซ้อมเป็นไง
<laughs> ก็ก็ส่วนตัวผมก็ก็อยากเล่นเล่นอยู่แล้วใช่ครับ
สักครั้ง อืม
แบบว่าหาประสบการณ์
อืม
ต่างประเทศอะไรเงี้ยพี่
ดูจากฝีเท้าที่เราลงไปเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราจะต้องปรับจุดไหนบ้าง
ผมว่าเอ่ออย่างแรกเลยพละกำลังแน่นอนครับ
พละกำลังเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าที่นี่เขาแบบวิ่งวิ่งทั้งเกมเลยพี่แบบว่าไม่ไม่ไม่แทบไม่มีผ่อนเลยครับที่นี่ใช่ใช่ครับ
อ่า อ่า คือวิ่ง
แล้วก็
เป็นไงต่อ
ใช่เอ่อแล้วก็อย่างที่สองผมว่าความเข้าใจในเกม
อ่า
ในการเล่นเลยพี่
อ่า
สำคัญมากครับที่นี่
อันนี้สำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
ใจหายไหมใกล้กลับแล้วพออยู่นานๆมันก็สิบกว่าวันมันก็นี่เหมือนกันนะ
ใช่ๆผมผมผมว่าผมพี่เตอร์พี่เท่ก็ก็เริ่มปรับได้แล้วพี่ปรับตัวได้
อ่า
วันสุดท้ายนะครับที่มีการฝึกซ้อมของสามขุนพลกิเลนผยองนะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่ในสายตาอยู่ในโฟกัสของโค้ชกอซ่าและก็คุณนิชิโนะแบบตลอด สอง ชั่วโมงในการฝึกซ้อมเลยล่ะครับ ปกติทั้ง สาม คนนี้ก็จะฝึกซ้อมอยู่ใน First Team อยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าคราวนี้โค้ชกอซ่าและบอร์ดบริหารของอูราวะเรดไดมอนด์นะฮะยืนโฟกัสการฝึกซ้อมของ สาม ขุนพลกิเลนผยองแบบใกล้ชิดเลยล่ะครับรวมไปถึงในช่วงของการขึ้น small size แบ่งทีมเล่นนะฮะ โค้ชกอซ่าเองก็ได้มีการทดลองลองเปลี่ยนวีระเทพป้อมพันธ์สลับกับเอกนิษฐ์ปัญญาในการทำหน้าที่เป็นตัวฟรีเป็น playmaker นะครับขับเคลื่อนสร้างสรรค์เกมรุกให้สำหรับการขึ้น small size นะฮะก็คือทั้งคู่จะสลับสับเปลี่ยนกันลงคนละ quarter นะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวฟรีคือสามารถเล่นทั้งเกมรุกเป็นตัวเชื่อมสำหรับทีมที่เล่นเกมรุกแล้วก็เป็นตัวเชื่อมสำหรับทีมที่เป็นเกมรับนะครับคือสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งในการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับโค้ชกอซ่าได้ชมนะฮะส่วนเทพเจริญศักดิ์ก็จะได้รับโอกาสในตำแหน่งถนัดก็คือริมเส้นทางฝั่งขวาแต่แอดเองก็มองเห็นว่าโค้ชกอซ่าต้องการจะดูความสัมพันธ์ระหว่างวีระเทพป้อมพันธ์กับเอกนิษฐ์ปัญญาในการเชื่อมเกมขึ้นไปเป็นเกมรุกนั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันว่าในซีซั่นนี้อูราวะเรดไดมอนด์เองถึงแม้ว่าจะเป็นสโมสรที่ผลงานดีณตอนนี้นะครับอยู่ในลีกเนี่ยผลงานก็ยังดีอยู่แล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก ด้วยนะฮะแต่ปัญหาของพวกเขาคือเกมรุกครับที่อาจจะทำประตูสร้างสรรค์เกมรุกได้น้อยสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากการจบการฝึกซ้อมนะครับโค้ชกอซ่าเองก็ได้มีการพูดกับสามนักเตะกิเลนผยองนะฮะให้ทุกคนแสดงความรู้สึกในการเดินทางมาฝึกซ้อมสองสัปดาห์กับทีมชุดใหญ่อุระวะเรดไดมอนด์นะฮะและเมื่อทุกคนพูดความรู้สึกกันเสร็จนะครับโค้ชกอซ่าเองก็เดินมาคุยกับเอกนิษฐ์ปัญญาราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้ด้วยกันนะฮะแม่ตรงนี้อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าโค้ชกอซ่าเองพูดอะไรกับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ก่อนที่ทั้งสามคนจะเดินทางกลับเมืองไทยนะครับทางอุระวะเองก็ได้เรียกทั้งสามคนขึ้นไปสอบถามมีคำถามที่ต้องไปตอบกับเหล่าผู้บริหารของอุระวะเรดไดมอนด์ถึงทัศนคติ attitude ในการเดินทางมาฝึกซ้อมและความรู้สึกของพวกเขากับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ก็เรียกว่าเรียกขึ้นไปสัมภาษณ์เรียงตัวกันนะครับประมาณสักคนละสิบนาทีนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางมาล่ำลา นักเตะ player รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเรา ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่หอพักของ Academy ของอุระวะเรดไดมอนด์นะครับก็จะมีทีมแม่บ้านนะครับที่คอยดูแลใส่ใจในการเตรียมเอ่อเอาอาหารให้กับสามขุนพลกิเลนผยองแล้วก็ดูห้องหับให้กับพวกเขานะครับตลอดสองวีคที่ผ่านมาก็เป็นการแบบลากันแบบประทับใจละครับซึ่งทั้งหมดก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม และนี่นะครับก็คือตอนที่สามของเรื่องราวของการเดินทางสู่ปีศาจแดงแห่งเอเชียอุระวะเรดไดมอนด์ของสามขุนพลกิเลนผยองซึ่งแอดยืนยันครับว่าอาจจะไม่ได้จบแค่คอนเทนต์ตอนที่สามเท่านั้นนะครับอาจจะได้ทำคอนเทนต์ที่สี่ที่ห้าที่หกอีกต่อไปนะฮะแต่ว่ายังไงแล้วก็อดใจรอเรื่องราวการเดินทางของขุนพลกิเลนผยองสู่ปีศาจแดงแห่งเอเชียได้ในคอนเทนต์ถัดๆไปก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีด้วยก็แล้วกันครับ